โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในโหมด Cov นะครับผม แล้วทุกคนเห็นอะไรไหมครับ spell punish 2คนนะ คือตัวนาคอสเนี่ยเขาได้เลน off นะครับ เขาขอสลับเลนกับลิปโป้ที่ได้เลนป่านะครับ แล้วลิปโป้เนี่ยเขาไม่สลับให้นะครับ เขาจะป่าเองนะ แล้วนาคอสเนี่ยก็แบบงองแงนะครับผมไม่แบนตัวไม่เลือกตัวนะครับ แล้วก็ออกไปเลยนะครับ เนี่ยขึ้นว่าออกนะครับ คือนิสัยอย่างเงี้ยอย่าไปหาทำกันนะครับ ทุกคนสงสารเพื่อนร่วมทีมนะ บางคนเขาก็ทุกคนแหละต้องการมาเก็บแต้มกันนะครับ เนี่ยเพื่อนก็บ่นกันอุบอิบเลยนะ ยังดีนะครับที่ว่าทาจิเกมเนี้ยเป็นโรมมิ่งนะครับ เพราะว่าทาจิเนี่ยมันพอชนเลนกับพวก fighter ได้นะครับ มันเป็น fighter มี damage นะทุกคน แต่ถ้าเป็นพวกแบบลัมเบอร์อารัมแก๊กอย่างเงี้ยไม่มี damage นะครับ มันชนกับ fighter อีกฝั่งไม่ได้นะครับ เกมนี้คือผมก็ต้องมายืนคนเดียวเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนการยืนเลนคนเดียวนะครับ โหมดเนี้ยผมก็ยืนเลนคนเดียวบ่อยนะทุกคน เป็นโหมดที่แบบ เอาชีวิตรอดของ carry เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย roam เขาก็ไม่ค่อยจะมาเล่นกับเราสักเท่าไหร่นะครับโหมดนี้ เกมนี้ผมตั้งใจเล่นมากเลยนะ ถ้าเรายืนคนเดียวเนี่ย เราจะแบบอย่าพยายามห้าวมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่า มันไม่มีคนมารอซ้อนเรานะทุกคน ยังดีนะครับที่ว่าเกมนี้เนี่ย ผมเป็นตัวเอลสูนะ เอลสูเนี่ย skill 2เนี่ยมันเคลียร์ creep ได้ไกลนะครับ ก็ซูมเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะครับ รอเพื่อนมาเติมนะ รอพวก ป่าหรือว่า mage มาเติมเรานะครับ นี่ก็เล่น safe สุดๆเลยนะ รู้ว่านาคอสออกนะครับ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็แค่บ่นกันเฉยๆนะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยตั้งใจเล่นกันมากๆนะครับ เกมนี้ผมก็มาอัดย้อนหลังนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมก็ตั้งใจเล่นเหมือนกันนะทุกคน แล้วแบบเกมนี้เนี่ย ไวโอกับแอดเน็ตเนี่ยเขายืนตัวติดกันเลยนะ เนี่ยเขาแบบจะกดผมคาป้อมเลยนะครับ เราก็รอเคลียร์ creep อย่างเดียวนะครับ creep เข้าป้อมเราก็ได้เงินนะ รอ mage มาเติมนะครับ เนี่ยจุดวาง trap นะครับ ยืนคนเดียวเนี่ยผมแนะนำให้วาง trap ตรงนี้นะครับ มันจะได้เห็นคนที่จะมาดักฆ่าเราได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยเราก็ซูมไปนะ เรียบร้อยครับผม first blood โดนไวโอเฉยเลยนะ แล้วแบบแอนเน็ต patch นี้เนี่ยมันโกงมากเลยนะ ดูดิ skill 1รัวๆเลยนะครับ skill สร้างวงเนี่ย โอ้ แรงอีกด้วยนะครับ ผมก็พยายามมาปักวอร์ดนะทุกคน แหมละช็อตนี้ถ้าผมมีกระสุนอีกนัดหนึ่งนะ แอนเนตอาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้นะครับ <laughs> เกมนี้เหมือนผมซูมแม่นแปลกๆเลยนะ เนี่ยเราก็โฟกัส creep นะครับ ซูมเคลียร์ creep ไปเรื่อย กาลีเขาก็ ulti โซนให้เลยนะ คือ ulti กาลีเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ กระสุนเวทนี่แบบต้นเกมก็แรงอยู่แล้วนะทุกคน โซน fight ได้ดีมากนะครับ ulti กาลีเนี่ย เหมือนมี carry เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าเป็น damage เวทนะ การยืนคนเดียวก็แน่นอนครับ มันก็ต้องอยู่ในป้อมนะทุกคน คอยซูมเคลียร์ creep เรื่อยๆนะ ต้นเกมเนี่ย 4-5 เนี่ย การคุม object เนี่ย อีกฝั่งยังไงก็ได้เปรียบนะครับ เขา5คนนะ เราปล่อยได้เราก็ปล่อยนะครับผม ทาจิเขาก็ชนกับวันเดอร์ยังไงก็ไหวนะครับ แต่ถ้า roam ตานี้เป็นพวกแบบ roam จ๋าไม่มี damage เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าสภาพเกมจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเกมนี้ยังดีอยู่นะ fighter 2ตัว ซูมไปหนึ่งที เอาแล้วแอนเนตเขา ulti แล้วนะ แม่จะตายก็ไม่ตายทุกคน รอเลี้ยวมานะ โป้ไงเพื่อนได้ไหม ซูมช่วย โอเค ก็รีไปนะครับผม เนี่ยเราก็พยายามอย่าเปิดตัวมากนะ มายืนเล่นๆนะครับ จะเอกกับแอนเนตนะ อันนี้แอนเนตเขามาเคลียร์แท็บนะครับ เขารู้ว่าโลไม่อยู่กับผมเนี่ยยังไงเขาก็กล้าเล่นนะครับ อีกฝั่ง รู้ว่ายืนคนเดียวนะ แล้วตอนนี้ได้มูลาแล้วนะครับ ไวโอตายไหมช็อตนี้ ถ้าจำไม่ผิดตายนะครับ ก็รีไปนะครับผม ไวโอเขามั่นใจมากนะ เล่นอย่างแหลมเลยดูดิทุกคน ก็ตายซะ เนี่ยผมขึ้นมูลาเสร็จเนี่ย ผมก็จะมาขึ้นดาบแดงเลยนะครับ ก็ซูมหล่อเลี้ยวโดนนะเมื่อกี้ <laughs> หล่อเลี้ยวนี่แบบยืนมอบเลยนะทุกคน หนีกาลีไม่พ้นนะ 4-5 แต่ตอนนี้แบบเกมเรา พอได้เปรียบอยู่นะครับ เนี่ยได้บนด้วยนะ เมื่อเราได้ป้อมบนแล้วนะครับ เราต้องสังเกต wave ดีๆนะครับ ถ้า wave ชนเนี่ยเราต้องมาเคลียร์ก่อนอีกฝั่งนะครับ จะทำให้เราเนี่ยไปเติมเพื่อนได้ไวกว่านะครับ นี่ก็เป็นสาระเลยนะสำหรับ เลน carry นะครับผม ตอนเนี้ยผมสู้ไวโอได้นะ ไม่กลัวนะไวโอก็แบบ เนี่ยเขาวิ่งหนีเรานะครับ เขากลัวเรา มีแข่งพร้อม มีทุกอย่างพร้อมนะครับ flicker ก็มีนะทุกคน เนี่ยเขาจะไม่กล้าเคลียร์นะครับ แล้วเราเคลียร์เสร็จเนี่ย เราก็จะได้ไปคุมพุ่มก่อนอีกฝั่งนะครับก็เป็นข้อดีเลยนะ เราก็พยายามมอง wave ให้ดีนะครับ wave ชนเราก็รีบขึ้นไปเคลียร์นะ นี่ผมก็มาวาง trap ให้เพื่อนนะครับ เนี่ยมันจะถึงพุ่มก่อนแล้วแบบเห็นศัตรูก่อนนะครับ โอเค อันเน็ต ulti แล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่โดนนะทุกคน เลนบน creep ชนแล้วนะครับ ผมก็วิ่งไปเคลียร์เลยนะ ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้นะครับทุกคน เทคนิคนี้ดีมากๆเลยนะ เราจะไม่เสียตังค์เปล่านะครับ แล้วก็ teamfight เนี่ยเราก็จะได้เติมก่อนเพื่อนด้วยนะครับ ข้อดีหลักๆ ที่ผมยังไม่ออกทารอน เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ย ตัวหนาเนี่ยมันมีแค่วันเดอร์ตัวเดียวนะครับแอนเนตก็ไม่หนามากนะ ก็เลยขึ้นเป็นมูลาแล้วก็ต่อด้วยดาบแดงเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็ ไม่ค่อยได้ไป ตีอะไรกับเขานะครับ เน้นซูมตอดเพื่อนนะ ก็จะขึ้นทารอนเป็นชิ้นที่3นะครับ เนี่ยผมก็จะมา ดูอย่างนี้นะ แท็บ2อันเนี้ยมันดีมากนะครับ มันเห็นนะครึ่งแมปเลยนะทุกคน เราก็ไปเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไวโอเนี่ยยังไงเขาก็ต้องแยกมาเคลียร์นะครับ เราก็ไปดักพุ่มแดงได้นะทุกคน เนี่ยผมก็จะวิ่งไปดักพุ่มแดงนะครับ แล้วก็มาวางแถบตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ไวโอเขาวิ่งมาแล้ว แต่ช็อตนี้แบบยังไงไม่รู้นะทุกคน ทำไมผมไม่ซูมใส่ไวโอไปนะ ไม่นานเขาตายแล้ว แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาเคลียร์ creep เข้าป้อมไวโอก็ไม่ได้เงินนะ จะสังเกตนะครับว่าอีกฝั่ง3คนเนี่ยเขาจะมาวิ่งปิดผมนะ แล้วก็โดนไป1นัด อีกนัดหนึ่งก็ฝันดีครับน้อง เรียบร้อยครับผม เนี่ยผมถึงบอกไงเกมนี้ผมแม่นแปลกๆนะ เฮ้ยนี่ไวโอมาบังนะ มีแข่งก็ใช้แข่งให้เป็นประโยชน์นะครับ จะทำให้เรารอดได้นะ นี่ผมก็มา ซูมใส่รอซูมใส่ไวโอนะทุกคน ให้เขากลับบ้านนะครับ ก็ดีนะเพื่อนเราได้ป้อมล่างด้วยนะครับ ก็ถือว่าแลกกันไปนะไวโอก็เจ็บ ไม่รู้ว่าป้อมกลางได้หรือเปล่าอ๋อไม่ได้นะครับ เนี่ยยืนอย่างเงี้ยเราก็เกิดได้สบายๆเลยนะครับ มีเพื่อนมาเติมนะ คือทุกคนเนี่ยตั้งใจเล่นตำแหน่งของตัวเองสุดๆเลยนะทุกคน ลิปโป้ก็แบบพยายามเติมข้างบนเติมข้างล่างนะครับ กาลีเขาก็พยายามมาเล่นกับผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทารอนแล้วนะ ก็ขอบัฟเพื่อนนะครับ เนี่ยผมอยากเจอทีมอย่างเงี้ยสัก 10-20 เกมเลยนะทุกคน เล่นดีกันทุกคนเลยอะ มาปักวอร์ดให้เพื่อนนะครับ เนี่ยจะสังเกตนะว่าทาจิเนี่ยเขารอทำ wave นะครับ แล้วเขาก็จะวิ่งมาเติมเรานะ เนี่ยเขาทำเสร็จแล้วเขาก็วิ่งมาเติมนะครับ อีกฝั่งเนี่ยเป็นลอเรียวกับไวโอเลตระดับประเทศด้วยนะครับ เราก็ได้รับทุก wave นะครับ รับไปเรื่อยนะทุกคน wave เราก็สวยนะ แบบจะดันป้อมอะไรเนี่ยมันก็ง่ายนะครับ ดูกาลีดิ skill เขาโซนดีมากนะครับ เหมือนมี carry 2ตัวนะทุกคน เกมนี้ ผมก็ซูมไปเลย ยืนรวมกันยังไงโอกาสโดนก็สัก 70-80% นะ โอ้โห ผมว่าแค่ damage กาลีคนเดียวนี่แบบอีกฝั่งก็ร้องแล้วนะ ซูมไป เอ้ย ไม่โดนเอรันดอร์อ่ะ อ้าวตายนะ ตายนะเอรันดอร์ ไวโอแทบตายนะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้โดนผมไปนัดหนึ่ง ซูมอีกนัดหนึ่งแล้วกัน โดนไหม เอาไม่โดนลอเลี้ยว เมื่อกี้โดนตัวอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่เมื่อกี้ยิงโดนอยู่นะ ตอนนี้แบบ 4-5 แต่เราเป็นฝั่งที่ได้เปรียบนะครับ แต่ไอการงองแงแล้วออกเกมเนี่ยอย่าไปหาทำกันนะครับทุกคน สงสารเพื่อนร่วมทีมนะ เกมนี้ผมก็หงุดหงิดนะ แต่ว่าผมไม่ได้พิมพ์นะครับ ก็เล่นเงียบๆนะทุกคน เราก็ตั้งใจเล่นตำแหน่งของเราให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เกมมันมีพลิกกันได้นะครับ เราอย่าท้อนะทุกคน เราตั้งใจเนี่ยยังไงเราก็มีโอกาสพลิกมาชนะนะครับ ถึงโอกาสชนะมันจะน้อยนะครับ 4-5 แต่ขอให้แค่เราตั้งใจนะครับ แล้วช็อตนี้ ไวโอนัดเดียวเองนะครับ แตกนะทุกคน ฝันดีครับน้องเลยเนี่ย เกมนี้ผมเป็นแสนเซิร์ฟเลยนะ ยิงแม่นแปลกๆนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เป็นเหมือนผมหรือเปล่า บางเกมก็ซูมไม่โดน บางเกมนี่แบบเทพเจ้าเลยนะ เราก็ไปเคลียร์บนปกติเลยนะครับ เงินเราก็ค่อยๆฉีกไปเรื่อยๆนะ ก็รอ God Slayer เกิดนะครับ เดี๋ยวก็จะเอากันแล้วนะ ต่อไปเนี่ยก็จะขึ้นเป็น Bow of Slot นะครับ หรือว่าธนูดูดเลือดนะ เน้นแบบยืนแลกไปเลยนะครับ เนี่ยผมก็ซูมต่อเรื่อยๆ ซูมดูให้เพื่อนนะครับ กาลีเขาก็โซนให้เราอยู่แล้วนะ เราตีกับลิปโป้ 2-3 คนเนี่ย ยังไงก็ได้ก๊อตแบบชิวๆเลยนะทุกคน ได้ธนูนะครับ แต่แอนเนตนี่แบบ skill ป่วนมากนะครับเกมนี้ วันเดอร์ นิดเดียวเพื่อน ขออีกนัดนึง โอ้โห ไม่โดนนะ น่าจะมีคนบังนะครับ ก็แบบรอซูมต่อเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเอลสูเนี่ย ตอนเรามาอยู่หน้าป้อมเขาเนี่ย โอกาสซูมโดนเนี่ยมันจะเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาจะยืนรวมกันนะครับ เราก็ซูมไปเลยนะ เรียบร้อยครับวันเดอร์ ไหนรอเลี้ยวนัดหนึ่ง หวานฉ่ำ 2 นัด เราก็ซูมไปเรื่อยเลยครับทุกคน เฮ้ย เอรันดอร์ ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้โห ไม่โดนนะ เสียดายอยู่นะครับช็อตนี้ แต่ก็อย่างว่านะครับ ใครจะไปแม่นทุกนัดนะทุกคน และอย่างที่เห็นครับ ตาย4ตัวแล้วผมยิงแอนเนต เรียบร้อยครับผม จบเกมนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เกมนี้นี่แบบตั้งใจเล่นกันทุกคนเลยนะ ต้นเกมเนี่ยเขาก็แค่พิมพ์บ่นนะครับ แต่ว่าเขาก็เล่นกันนะ เล่นแบบตั้งใจทุกคนเลยนะครับ เนี่ยผมถึงบอกไงว่า อย่าไปหาทำนะครับ ไอ้การที่แบบไม่ได้ตำแหน่งแล้วโยนออกเกมอย่างเงี้ย มันทำให้เพื่อนลำบากนะครับ เกมนี้ก็ยังดีนะที่ชนะมาได้นะครับผม ก็ตามสูตรนะครับ <laughs> report จัดไปเลย AFK หรือออกกดรายงาน -9 ก็ไปแก้กันเอาเองแล้วกันนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ